มาทางนี้ข้าวปั้น ชอบนะเราเนี่ยฮะ ไปดิ ทางนี้ลูกทางนี้ไป ไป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 
สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาชมฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม อยู่จังหวัดพิจิตรครับ มาพูดคุยเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับเนาะพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวนะครับ
สร้อยเพชรสิงห์เจริญค่ะ
สร้อยเพชรสิงห์เจริญเลี้ยงแพะมานานยังครับ
สองปีค่ะ
สองปี ตอนนี้เลี้ยงเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
รวมค่ะ เพราะว่ามันเป็นบอก็มีซาแนนก็มี
โอ้
ซามี่ก็มี
สามีก็มีครับ
จ้ะ
พี่ลองเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเขาฟังเนี่ยเป็นหยังคือได้มาเลี้ยงแพะครับ
คือเราออกจากบริษัทมาคือทำงานบริษัทค่ะ แต่ว่าก็เลยว่ามาบ้านแล้วจะทำอะไรทำไร่ทำนาก็ไม่ไหวแล้ว
ครับ โอ
ก็เล้ยหันมาเลี้ยงแพะค่ะ
ครับหันมาเลี้ยงแพะเนาะ
จ้ะ
ตอนแรกเลยคือเริ่มเลี้ยงจักโตครับ
สิบเจ็ดแม่พันธุ์ค่ะ
สิบเจ็ดแม่พันธุ์
ค่ะ
เลี้ยงตอนแรกนี่เจอปัญหายังไงบ้างครับ
มือเท้าปากนี่แหละ มีปากเปื่อยอะค่ะ มีปากค่ะเพราะเราก็ว่ามันโดนยาเนาะทีแรกอะ
ครับ อืม
ก็เลยโทรไปถามเพื่อนเพื่อนที่เลี้ยงแพะมาก่อนก็เลยก็เลยบอกว่ามันเป็นมือเท้าปาก
ครับ
แต่ว่าเราก็รักษาผ่านมาได้ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ตอนแรกเลยคือประสบปัญหาเรื่องมือเท้าปาก
ค่ะ
แพะ แก้ไขยังไงครับ
ใช้ยายาเพนไดสเตปแล้วก็ยาพื้นบ้าน
ยา
เป็นว่านรางจืดอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้
จ้ะ
ครับ รักษาผ่านมาได้เนาะ
ค่ะ
ปัจจุบันมีแพะเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้เพิ่งปล่อยไปเมื่อต้นเดือนนี้ตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบกว่าตัวค่ะ
ครับผม เป็นสายพันธุ์รวมเนาะ
ค่ะ รวมค่ะ
มีบอลูกผสม
บอลูกผสมแล้วก็ซาแนน
แล้วก็
แล้วก็ซามี่มีอยู่ตัวนึงค่ะ
ซามี่โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะ ตัวนั้นนะ
ซาตัวนู้นนะซามี่
อ๋อครับ
ขนขนนู่นนะขนขาเยอะๆนู่นนะคะซามี่
อืม ครับ ใช้อาหารอะไรเลี้ยงบ้างครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่ไปเลี้ยงไงเนี่ยเลี้ยงไร่ทุ่งอะค่ะ ไม่ได้หัวอาหารค่ะ
อ๋อเลี้ยงไร่ทุ่ง ตอนนี้คือ
เลี้ยงไร่ทุ่ง
ไล่ขึ้นมาบนคอกแล้ว
ค่ะ
แล้วจะปล่อยอีกทีกี่โมงครับ
สามโมงค่ะ
ตอนเช้าปล่อยตอนไหนครับ
สี่โมงค่ะสี่โมง
สี่โมง
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับในการเลี้ยงแพะรายได้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
จากอาชีพโรงงานสู่อาชีพเลี้ยงแพะเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงมาเรื่อยๆตลอดจนถึงสองปี
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นมันได้ปีกว่าๆนะ ได้แปดสิบตัวแล้วเราก็ปล่อยไปมั่ง ได้แปดสิบตัวแล้วเราก็ปล่อยไป เหลือแค่สามสิบตัวมั้งยี่สิบตัวหรือสามสิบตัวนี่แหละเราปล่อยแต่ตัวผู้อะค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
ตอนนั้นเลี้ยงมาปีครึ่ง
ค่ะ
รวบรวมรวบรวมได้แปดสิบตัว
จ้า
แล้วก็ปล่อยไป
ค่ะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าได้เงินก้อนโตเลย
ค่ะ เราก็เหลือแต่แม่พันธุ์ไว้แค่นี้ค่ะ
ครับ พ่อพันธุ์เป็นตัวไหนครับ
นู่นนะคะ
มีกี่ตัว
มีสองตัว แต่ตัวนี้ยังไม่เก่ง อันนี้พี่เปียวเอามาจากพ่อผู้ใหญ่เจริญที่ชนแดนนะคะ
อ๋อครับ
นะคะ นู่นเอามาจากฟาร์มพี่สุริยนต์ลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
จ้ะฟาร์มพี่
เป็นการขอแบ่งมาเนาะ
จ้าขอแบ่งมานู่นน่ะตัวผู้
เป็นสายพันธุ์ไหนครับ
สายพันธุ์บอค่ะ
บอ
เลือดร้อยค่ะ
เลือดร้อยเลยเหรอ
ค่ะ
ฟาร์มพี่สุริยนต์
ค่ะลพบุรีค่ะ
ลพบุรี เป็นบอเลือดร้อยเนาะ
ค่ะบอเลือดร้อย
ซื้อมานานยังครับ
บอเลือดร้อยอะค่ะ
อืม
เอามานานแล้วค่ะ เอามาตั้งแต่ตัวประมาณสามเดือนสี่เดือนนะคะ
โอ
แล้วก็เอามาเลี้ยงที่นี่
้ ครับ
ค่ะ
เดือนนี้ได้ลูกเยอะไหมครับ
เนี่ยที่เกิดเดือนธันวาเนี่ยหกตัว
หกตัวเกิดเดือนธันวา
จ้ะ จ้ะ
โอ้ก็คือว่าเลี้ยงไร่ทุ่ง
ค่ะเลี้ยงไร่ทุ่ง
ครับแล้วอาหารที่ว่าอยู่ในคอกนี้ให้อะไรครับ
มันบางวันก็ให้ในเปีย
ครับ
ค่ะในเปียมาฟัน
ที่ปลูกไว้เนาะ
ค่ะปลูกไว้ <laughs> ดื้อน่ะ
อื ม ครับงบประมาณในการทำโรงเรือนนี้ใช้งบเท่าไหร่ครับ
อ๋อถ้าไปอย่างคนอื่นก็ต้องแพงค่ะ แต่ว่าเนี่ยไม้ของเราเองหมดเลย
ไม้ของเราเองหมดเลย
จ้ะ
โอ้
ให้จ้างคนมาช่วยแค่สองสามพันเอง แต่ไม้เป็นของเราหมดค่ะเพราะว่ามีเรามีป่าไม้เยอะ
ครับ โอ
ไม้พื้น้ไม้เนี่ยของเราหมดเลย
เป็นไม้ไผ่เนาะ
จ้าเป็นไม้ไผ่
โอ้ ต้นไม้ของเราเอง
ค่ะ
ส่วนมากเนาะ
จ้า
โอ้
ไม่ได้ซื้อเลยแหละ ซื้อแต่ตะปู
ครับค่าแรงเพื่อนบ้านประมาณสองสามพัน
จ้า
โอ้ครับแล้วปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งอย่างนี้คือต้องฉีดยาพยาธิบ่อยไหมครับหรือยังไง
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ค่ะ
ฉีดหนึ่งที
ค่ะ
ครับ
วันที่หนึ่งสิบห้า
อืม แล้ววิตามินเสริมยาบำรุงตัวอื่นๆมีไหมครับ
มีคาโตซานแล้วก็มี บี สิบสอง ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแต่ถ้าท้องๆอย่างเงี้ยเราก็ให้ ให้คาโตซาน ให้คาโตซานแล้วก็ให้ บี สิบสอง
อืม
ยาพยาธิก็ไวโอแมกกับเลมิโซน มาทางนี้ข้าวปั้น ชอบนะเราเนี่ยฮะ ไปดิ ทางนี้ลูกทางนี้ไป ไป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 
อืม
เขาไม่ไปไหนหรอกเขาก็จะกินอยู่อย่างนั้น
เหรอ
แล้วก็วิ่งลงทุ่งนาฝั่งนู้น
ครับ
เลี้ยงหลายที่
คอกนี่ทำสูงเท่าไหร่ครับพี่
เมตรเจ็ดสิบค่ะ
เมตรเจ็ดสิบ
ค่ะ
สูงโป่งเลยเนาะ
จ้ะ
สูงเลย ปัจจุบันก็เลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริมเนาะ
จ้ะไปลูกไป
เข้าไปของเขาเองเหรอ
ไปของเขาเอง
โอ้
ไปลูกไปเร็ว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 ตรงนี้มันไม่อยากไปเนี่ย
มามา
ไปลูกไปเร็ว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 ไปเร็วเร็วลูกเร็วไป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 ลูกน้อยๆมันไม่ค่อยตามนี่ขายสามสิบบาท
ใครอ่ะ อืม เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะสามสิบบาท
อืม